หลายคนกลัวคำว่าศรัทธา เพราะคิดว่าศรัทธาคือการเชื่อแบบไม่มีเหตุผล ศรัทธาคือการปิดตาแล้วเดินตามใครบางคน แต่ในทางพุทธ ศรัทธาไม่ใช่การเชื่ออย่างงมงาย แต่คือการเปิดใจที่จะเรียนรู้สิ่งที่ดี แม้ยังเข้าใจไม่หมด เหมือนกับแสงแรกของอรุณ เราอาจยังไม่เห็นพระอาทิตย์เต็มดวง แต่เราก็รู้ว่าแสงนี้จะพาเราก้าวไปสู่ความสว่าง ศรัทธาในทางธรรม คือความเคารพต่อสิ่งที่ดี คือการเห็นค่าของความดี แม้จะยังทำไม่ได้ แม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมด ถ้าเรารอให้เข้าใจทุกอย่างก่อนจึงค่อยศรัทธา เราก็อาจไม่ได้เริ่มต้นเดินเลยสักที ศรัทธาจึงไม่ใช่ปลายทาง แต่เป็นแรงแรกที่ทำให้เราเริ่มเดิน เริ่มนั่งฟังธรรม เริ่มเงียบ เริ่มวาง เริ่มเปลี่ยน เพราะบางครั้งใจที่ปิดคือใจที่เหนื่อย แต่ใจที่เปิดแม้เพียงเล็กน้อย ก็ทำให้ธรรมะค่อยๆซึมเข้าใจได้ทีละนิด เราไม่ต้องเชื่อทันที แค่ให้โอกาสใจลองเปิดดู เพราะศรัทธาไม่ใช่ความงมงาย แต่คือความกล้าที่จะลองดี ลองให้ความดีมีที่ยืนในใจเราดูสักครั้ง ธรรมะง่ายๆ ใกล้ใจคุณ จากช่องพระ monk